วันนี้เรามีนัดประชุมที่สำคัญมากนะ ห้ามไปสาย
รับทราบครับเจ้านาย แม่งใครมาจอดรถแบบนี้วะ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย จอดไปมั่ว
ลองขยับรถดูสิขยับได้ไหม
ไม่ขยับเลยครับ น่าจะดึงเบรกมือไว้
อ๋อ นี่ไง มีเบอร์อยู่หน้ารถ นายลองโทรเรียกเขามาย้ายสิ
ครับ สวัสดีครับ พอดีว่ารถของคุณจอดขวางหน้ารถของผมอยู่ กรุณามาย้ายรถด้วยนะครับ
ผมกำลังยุ่งอยู่ หาวิธีเอาเองแล้วกัน
แม่งอะไรวะ ฮัลโหล นี่คุณหมายความว่าไงอ่ะ รีบลงมาย้ายรถให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เออ รู้แล้ว เดี๋ยวลงไป มามาเพื่อ เพื่อชนแก้ว
เจ้านายครับ สงสัยเขา นั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ คงไม่ลงมาง่ายๆครับ
คุณโทรคุยแบบนี้ไม่ถูก ฉันโทรเอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ คุณเป็นเจ้าของรถงอพแปดศูนย์ศูนย์หกหรือเปล่าคะ
ใช่ มีอะไร
พอดีรถคุณถูกชนนะคะรีบมาดูหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับนะครับ เดี๋ยวผมรีบไป
คุณรอดูเลยว่าเขาจะกล้ามาช้าอยู่ไหม
เจ้านายคิดได้ยังไงครับ เจ้านายฉลาดจังเลยครับ
ไหน รถผมโดนชนตรงไหน บอกแล้วใช่ไหมว่ากำลังยุ่งอยู่อ่ะให้ลงมาทำไม
ก็รถของคุณจอดขวางหน้ารถฉันอยู่ ฉันมีธุระด่วน กรุณาย้ายออกไปให้ด้วยค่ะ
พวกมึงไม่ใช่เด็กนะ อย่ามาโกหกอีก งั้นคราวหน้ามึงเจอกูแน่
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
ขึ้นรถเถอะไม่ต้องไปสนใจ
เจ้านายครับ เรื่องแบบนี้เจ้านายยังใจเย็นได้อีกเหรอครับ
นะโม คุณจำเอาไว้นะ เวลาเจอคนประเภทเนี้ย เราอย่าไปต่อปากต่อคำกับเขา หมากัดอย่ากัดตอบ เวลาเจอเรื่องเลวร้ายหรือปัญหา เราต้องรู้จักเอาตัวรอด ไม่ใช่ใช้คำพูดให้ใครต่อใครมาเป็นศัตรูของคุณได้ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับเจ้านาย
ไปเถอะ
ครับ